เนาะครับ ท่านได้ฝากมาแล้วก็เขาว่าเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัว พิกัดนะครับเนาะบ้านหนองแสงตำบลเขาพะนอน อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้เบิ่งกันตัวเดียว ตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้อง เอาครับรายละเอียดต่อไปสิพาเบิ่งราคาเท่าไหร่นะครับไปพบไปพ้อกับเจ้าของเล่าเลยเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับปานั่น FC ปานั่นด้วยด้วยนะครับ
พอกันอีกคือเก่าเนาะ
ครับพ่อคือเก่าล่ะครับ
บัดนี้ของบกอบ
เหลือซ้ำนี่ล่ะครับ
เหลือตัวเดียวบัดเนี่ย
เหลือตัวเดียวโคโลนี่แหละครับ
เอาครับสิมาเปิดแบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงเลยครับ แม่นี่ เป็นงัวท้องนะครับเด้อกับ KF31 นี่แหละครับนี่นะครับท้องกับ KF31 ครับนี่ทับไปกุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
ต้นเดือนกำหนดคลอดกับพฤศจิกา67นี่แหละครับนี่
ครับ เบอร์หมอเบอร์หยังมีชัดเจนครับ
ซื้อหมอทับแล้วก็เบอร์หมอ งัวตัวนี้เป็นงัวอยู่คอกเขาเล่นบ่
แม่นครับแม่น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 
เป็นงัวลูกคอกเจ้าของนี่เด้อครับเด้อนี่ทับอยู่นี่
ครับ
ลูกตัวก้อนก็ออกอยู่นี่
ครับก็ออกอยู่นี่
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
งวดก้อนได้ขายตัวลูก งวดนี้สิมาเปิดแม่แบบ แบ่งให้พี่น้องเลี้ยงเลย
ครับครับแบ่งเลยลดมาลดลงมาจากเปิดที่แรกเป็นหมื่นพุ่นละครับลดลงมา
ราคาได้ครับบัดนี้
ราคาเอา28เลยครับบาดนี้
28,000แหมพี่น้องไม่คักบ่บัดนี้28,000ความสูงครับ
ความสูง145บวกครับ
ความสูงนี่ได้145บวกแน่นอนครับ
แม่นครับเพราะว่าผมวัดอยู่ประจำเพราะว่ามันเป็นงัวคอกเจ้าของเที่ยววัดเหรียญอยู่
อันนี้คืองัวลูกคอกเพิ่นเองนะครับเด้อนี่ครับ หน้านี้ก็ถือว่านู่นตุนดีเนาะ
ครับครับครับ
นอกตั้งโจโก้คุยหลังดำเลยพี่น้องตัวนี้ คอขาเล็บ ถือว่าสักดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้อก็หนาย่นๆเลยครับนี่28,000นี่ต่อรองนี่บ่
ต่อรองได้ครับต่อรองได้โทรมาซะก่อน
พุ่นน่ะ <laughs> ให้พี่น้องโทรมาต่อเอาเลยเด้อครับบัดนี้การส่งเด้
ส่งฟรีอีก100 โลครับ
ส่งฟรีอีกถึงแล้วก็ยังส่งฟรีอีกอยู่พี่น้องส่งฟรี100
ครับ
โลการรับประกันเฮาคือเก่าบ่
ทุกอย่างคือเก่าครับของฟาร์มมาตรฐานเพิ่นมีหยังโทรมา
ตัวเดียวกันรับประกันคือเก่า
โตรับประกันคือเก่าครับ
นี่พี่น้องแม่นมีอยู่ตัวเดียว <coughs> ก็รับประกันคือเก่าพี่น้องนี่
ครับ
เอาเด็ดๆรถบดด้วยครับเด้อสีแสงบ่ต้องห่วงเลยเนาะ
ครับครับครับสีดีครับ
เบิ่งลำโตยาวอาหลาดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเครื่องเข้าเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้เหลือตัวเดียวเด้อครับเปิด คลิปนี้เปิดไว้28ครับ พี่น้องเอาไปลุ้นเลยว่าเป็นเพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นเนาะ
ครับ
นี่ฝ้อยหางสวยเด้อครับเด้อ
ครับ
นมนี่งามเนาะ
นมซีเต้าครับนมซี นมซีนมซี
เครื่องถือว่าดำ บ้านนี้อันลูกในท้องตัวใดเพิ่น
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ลูกในท้องตัวที่สอง เอาครับมาเบิ่งดัน
ตัวแรกเป็นตัวผู้
ตัวแรกตัวผู้ที่ทายน้ำกันมาหันเนาะ
ครับครับ
บัดนี้เขาขายไปแล้วบ่
แม่นครับขายไปแล้ว
ขายไปแล้วคงเหลือแต่แม่ครับบัดเนี่ย เอาครับแม่นี่ก็แข้งขาถือว่าดีด้วยครับเด้อแข้งขาตรงดี แข้งขาตรงน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนตนคือกันครับ เปิ้นขากันใหญ่ ขาหลังก็ซื้อก็เหยียดดี นอกนี่มีตั้งนี่ครับนอกมีตั้งเปิดไว้28,000ต่อรองได้ครับ รับประกันคือเก่าพี่น้อง
แม่นครับรับประกัน
ทุกแผลเลยรับประกัน เอาพี่น้องเอาไปกะสมมุติว่าไปฮอดบ้านฮอดซอนแล้วก็ตรวจเบิ่งรถภายในอาทิตย์หนึงเนาะ
แม่นครับภายในอาทิตย์หนึงต้องตรวจเด้ครับ
ถ้าเพื่อว่ามันทางนี้ตรวจพลาด
แม่น
เฮาสิบ่ได้เสียเวลาดน
ครับ
เฮาสิได้มาคืน
แม่นครับ
เฮาสิได้คืนกันไว้นะพี่น้องนี่ครับ แต่ทองนี่รับประกันให้แน่นอนแล้ว
แม่นครับ
ในราคา28,000ลูกตัวที่สองในทองหนางามเด้พี่น้องนี่หนางามสีสวยครับ
งามอยู่ว่ามันงามเติบอยู่
เหมาะมืออ่ะพอดีพอดีสำนี้เนาะ
แม่นครับ
กำลังเลี้ยงพอดีพอดีเลย
เครื่องมันจ้วงงัวถือเอาไปเลี้ยงไว้นะครับ ผมคันนั้นผมบ่ได้หนีเด้ ผมบ่ได้แบ่ง
คันบ่ฟ้าวนี่คือบ่อยากขาย
แม่นครับ
บ่ง่ายซะโอ้
งัวก็นิสัยดีครับ กินหญ้าบ่เลือก
เจ้าของฟ้าวครับเจ้าของฟ้าวไป
เฮ็ดงานครับ
ธุระอื่นขายจนเกลี้ยงคอกเหรอเหลือตัวเดียว
เกลี้ยงคอกแล้วคันว่าบ่สิให้ปลานั่นทายให้เบิ่งได้ในคอก
ครับเกลี้ยงแล้วครับเกลี้ยงแล้วเหมือนเหลือตัวเดียวนี่ ถ้าแม่นตัวนี้ออกไปแล้วก็คือสิ
ครับ คือสิได้ลงไปเฮ็ดงานเลยครับ
ไปเฮ็ดงานนะครับเนาะรอขายงัวอยู่พี่น้องอ้าวเพิ่นบ่มีคนเลี้ยงให้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับคันสิไปปล่อยตลาดก็ขี้คร้านไป
แม่นครับ
นี่ครับ โอ้เขาทาดิพี่น้องงัวตัวนี้28,000นี่ผู้เบิ่งอยู่ผู้สิหางัวเลี้ยงก็เป็นตาเอาอยู่เด้
ใหญ่อยู่เด้ครับใหญ่อยู่เด้
มันแดงงาม
บ่แม่นตัวน้อยบ่แม่นงัวไทยซ้ำเด้ครับ
ระดับ140ขึ้นนี่มันก็ใหญ่เติบแล้วครับเนี่ยหน้าตาครับนี่วันนี้ก็ได้แดดรดบดเอ้าพออยู่ลงฝนลงบ้านทางใดฝนแห้งเนี่ยบ่เนาะเห็ดเกิดคือจะได้กินอึ่งกินเขียดสุบันแน่แล้วเนาะเฮ็ดแต่พอเฮ็ดละโงกก็สิเริ่มเกิดแล้วพี่น้องไว้นี่ครับ KF31
ครับ
เอาครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมักจากใดก็โทรมาต่อด้วยครับเปิดไว้28,000
ครับ
อ่ะพอกันคลิปไม่คลิปต่อไปเนาะบ่าวก๊อฟเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ